ขอตัวเด้อคนเนื้อนะจะนี่น้องเออมือนะขอตัวขอตัวเด้อมาซอยได้ยับไปอยู่ไหนเนอะมาไปเนอะ อันนี้นับมือเลย
โดยโดย
อ่านับมือเลยบ่ได้นะมาเลย เลือดมัดทั้งเทหลวนเลือดเลือดเลือดอยู่ท้อง เลือดเลือด
แม่แต่แพทย์แต่หมอแล้ว
พอไปแล้วน้ำ
นะเนาะพี่น้องเอ้ย นำตัวกลับบ้านบัดนี้ เด้อยายเด้อ
เออขอบใจหลาย
โดยโดย เออไปเนาะ ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ยกลับแล้วบัดนี้เนาะ อ่า
บ่มีบ่มีมันบ่มีน้ำจักหน่อยเลือดมัด
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
อ้ายบ่กล้าดูดแล้ว
อ่าทางหมู่เสียงมาแต่รับลูกสาวมาส่งมาบ้านนะพี่น้องเนาะก็เลย
บ่บ่ดูดดูดบ่ได้ยัง ดูดก็บ่ได้ยังเลือดมัด ออกบ่ได้ดูดมันเลือดเลือดเลือดก้อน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 ไว้ก้อนใหญ่
แวะเข้ามา อ่าเบิ่งอาการของทางไอ้นางเนาะพี่น้องเนาะที่นำตัวมา
บ่ได้ได้เอาตัวนะเอามือซะ
อ่าและผลตรวจออกมาแล้วพี่น้องเนาะ
อันนี้ที่บ่ได้ดูดนะ บ่ได้ดูดบ่ฮอดเดือดเลย
อ่าทางแพทย์หมอเพิ่น
นับมือดอก อันนี้ที่นับมือ
ปฏิเสธพี่น้องเนาะว่ารับบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันอะไรเนี่ยมันอะไร เลือด
เป็นมะเร็งเลือด
เลือดที่ออกจากตับเลยมันเป็นออกจากตัวอื่น
โอ
เลือ้ดออกจากตับโดยตรง
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางแพทย์เพิ่นก็ได้
ตับมันเป็น เป็นตุ่มเป็นแบบเออมัน
อ่ามีแต่ให้ส่งกลับบ้านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
มันบุ
คิดว่าทีแรกกันว่าจะนำแล้วกัน
อืม
เอากระตุกมาใส่แล้ว
บอกออกเลยเขาออกเลย
มันบ่ออกแล้วก็มันดูดเบิ่งดูดเบิ่งแล้วมีแต่เลือด
ได้ได้ได้ละได้ละ
เอาออกยังเราบ่ยังอันนั้นออกแล้ว
ในสามสลิง สามสลิง ฮะ
ไอ้บอก
สามสลิงสามสลิงฉีดยานี่
สามแสลง
เออเออแรง
เออ มันจะได้กระตุกได้มันบ่ออกเลือดเป็นก้อน
เลือดมันบอกมันกล้ามแล้ว
อื มเนาะ
โอ้
แม่แต่แม่แต่กำแล้วซื้อมาได้แบบนั้นนั่นได้อะไรกัน เนาะเชียง
ดูดมันมีแต่เลือดดิ ดูดเลือดออกมาให้ได้แล้วเนาะ
ดู อ่า
มันเอาออกเว้ย
นักเลย
เพิ่นสิเรียกว่าสิดูดออกมามีมามาน้ำเนาะ
คิดว่ามันเป็นน้ำคือไอ้เขียวหั่นนะ
เออมันออกมาแบบเป็นเลือด
มาไปห้าเพิ่นว่าอ้าวแล้วมันคือบ่เป็นน้ำวะผู้เลี้ยงบอกอ้าวบ่ได้ไปตับแข็งว่ะ เป็นมะเร็ง
อืม
เป็นมะเร็งแล้ว
อย่าเอาเมื่อเลยบอกคือวันอะไร
รักษาได้บ่โอ้แห่งนักกว่าโรคตับ
โค้งมาพุ่นเนาะ
เป็นว่าโรคแบบนี้
วันไทยที่เมื่อก็จะนั่นแหละ
ใจดี
ที่เมื่อแล้วที่เมื่อเนาะ
เออ เป็นมายอมยอมกันนำกว่า
ทางแพทย์เพิ่น
แต่แพทย์แต่หมอ
ขอตัวเด้อคนเนื้อนะจะนี่น้องเออมือนะขอตัวขอตัวเด้อมาซอย Đây nhắcไปอยู่ไหนเนอะบ่ไปเนอะ
เออเออแม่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 
อันนี้นับมือเลย
โดยโดย
อ่านับมือเลยบ่ได้นะมาเลย เลือดมัดทั้งเทล้วนเลือดเลือดเลือดอยู่ท้อง เลือดเลือด
แม่แต่แพทย์แต่หมอ
เออ
บ่แม่นละน้ำเดี๋ยวมาคือน้ำน้ำเหลืองที่น้องดูดช่อยเธอlàยังยังเห็นยังดีขึ้นยังยังได้อยู่ได้โดนๆหน่อยหนึ่งก็นาทีละเลือดอยู่ท้องเลือด
แล้ว
อันนี้มันเป็นเลือดเลย
เลือดเลือดเลือดเลยเป็นมะเร็งมะเร็งมะเร็งตับ
อืม
มะเร็งตับ
มันเลยตับแข็งมาแหละโดยโดยเข้าใจให้เข้าใจ
โดยโดยโดย
อืมเข้าใจเข้าใจเออ
เออ
โอ้เลยมาถึงขั้นสุดท้าย
มาอยู่นี่ที่เงินยังน้องก็บอกเอาที่เอาเงินยาดอกเขาเนี่ยเข้าใจป่ะสักยายังเออคนเจ็บใส่ยายังคนเจ็บที่เขาเอาน้องเอาเงินยังมาเงินเงินใส่เงินยังที่บอกเอาเงินเงินดูดเงินยังก็บอกเอาเงินฟรีมัดเนอร์ไอเนอร์
มะเร็งระยะสุดท้าย
โอ
ขอโทษเนอ้ร์วิอันนี้เจ้าก็คนเรียกเจ้าว่าไม่หัวหน้าเลยเจ้ากับคนเรียกคือคือหัวหน้าเลย
โดยโดย อืม
นี่คือยายังยายังซักคือคนเจ็บใส่คือคนเจ็บที่ได้เอาเงินคือโอซีโอยังเอ็ดรูปน้ำรูปยังละเอ็ดฟรีมัดบอกเงิน ได้เนอร์ โอเคเนอร์ไอ
โดยโดยเข้าใจให้เข้าใจเข้าใจ
โดยโดยจะ อ่าเนาะ
เปื่อยได้สบาย
เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เป็นระยะสุดท้ายได้แบบนี้เนาะ
ระยะสุดท้ายแล้วพอดี
ตาย
แต่สุดท้ายแล้วแต่
อ่าเพราะว่า
มันเขาก็ยังว่าเขาก็เผาฟ้าตายเลย
อ่า เป็นได้ซะ
ไปไหนกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยไปตรวจยังบ่ทันได้รู้ผลชัดเจนปานใดเนาะเรียกว่าเคยไปกวดอยู่
อืม
วันนี้มันใหญ่แฮงเลย
มุกอยู่ เออ
นี่แม่บ่เคยมาเทื่อเนาะโรงหมอนี่เนาะ
อื
ไปไปหมู่
ม
เป็นนั่นนี่ โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยอ่ะแม่ตู้เด้อ อ่าเป็นกำลังใจให้แม่ตู้เนาะ
เออ
อากะมาเฮาก็ไปส่งทั้งลูกเมื่อบ้าน โอ้ยเนาะ อ่าบัดนี้ก็สิได้นำตัว
กลับบ้าน
กลับบ้านอย่างเดียวบัดนี้เนาะ
เออ
อ่า
ก็บ่ฟ้าวเว้าหยังให้เพิ่นตกใจหลายเด้อทางทางเอื้อยเลาก็
แม่นนั่นแหละ
เอื้อยนาง แต่ให้กลับบ้านก่อนบัด
โดยโดย
แนวนั้นแหละ
มาอ้ายมามานั่งนี่ได้เฮ็ดจั่งใดซะ
มามานั่งพี่ก็ได้
มานั่งก่อนนั่งก่อน และ
ไปนั่งหาผู้นั่งผู้ก็ได้ไป
พุ่นก็พุ่นก็ได้
ไปสิเมื่อส่งแล้วก็ ตอนแรกนึกว่า อยู่นี่แหละบ่รีสินึกว่าเพิ่นสิดูดน้ำของให้แหละบ่รีสิ เอ่อสิพาไปเอาไอ้เขียวแล้วสิมารับเรามื้อต่างหากนั่นน่ะ
อืม
บัดนี้แหละมันสิได้เมื่อส่งพี่ก่อนแล้วจังสิได้ไปมุกบัดนี้ ทางนั้นก็ท่าอยู่
อืมจ้ะ
เดี๋ยวโทรแจ้งบ่เตียงก่อน
นี่แหละบอกแล้วนะ อ่า
มาตั้งหลักก่อน
อืมแล้วตั้งรักนี่ เฮ็ดอะไรแหละแพทย์หมอก็ช่วยเหลือบ่ได้แล้วเฮาก็ได้
อืม
โดยบ่เตียงมีแต่ เอื้อยนางหั้นเพิ่นมาโรงหมอลาวเวียดแล้วเพิ่นว่า เป็น มะเร็งตับตอนแรกเพิ่นสิเจาะน้ำออกให้ แต่พอเจาะน้ำออกแล้วมันมีแต่เลือดเป็นน้ำน้ำเป็นเลือดเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ
อืม
ก็เลยสิเอาเลากลับบ้าน
อืม
พี่น้องไปไปจ่ายค่ายาค่าหยังเด้
ก่อนบัดนี้ เพิ่นว่ามันช่วยบ่ได้
อ่ะเนาะไปหน่อย นำตัวกลับบ้านบัดนี้
หอย
อืม
เป็นแล้ว
อ่ะเนาะครับบัดนี้มีแต่ว่าอันไปจ่ายค่ายาเพิ่นบ่
เอาแต่เชียร์เลย
แท็กซี่ให้เรานำ
อ่า
ค่าน้ำตัวนั้น
เปิดแล้ว
อืม
โอ้มันเบ่งแฮงอีหลี
เนาะ
เบ่งแฮงอยู่เลย
อ่า
ไอ้มาพลิกแล้วสะแคง
อืมมามามา
พลิกไปเลยแต่พลิกแล้วสะแคง
เบิ่งเด้อระวัง
พลิกแล้วสะแคง
อืม
ใหญ่แฮงอีหลี
เต็มที่เลยนะ
สุดๆเลยนะจนบ่มีฮอดหม้องเบ่งแหละ ค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆ อืม มีแต่เมื่อก่อนเท่านั้นแหละอ้ายบอกเราจะไปหากินบ่ข้าวไหวอยู่บ่
ได้
ไหวอยู่บ่
ได้
เออๆๆเพราะว่ามันกะทันหันได้เฮ็ดได้
อืม
วนไปส่งเราแล้วแล้วจั่งไปหากินข้าวเท่านั้นแหละ
ได้
โอ้
เดี๋ยวสิข้ามไปมุกอีกบัดนี้เนาะ
ของจักไปแกงอะไรกับหมูนั่นก็ว่า
เหยียดขาตัวนี้ออกไป
อืม
เหยียดขาตัวนี้
ที่แบบนี้มันมันมันนำมาไล่เรื่อยๆมันมีแต่เราแซงกันทั้งเลย
อาจมี อาจท้องอาจแตกได้ว่าซั่น
อืม
เนาะ
แม่น
มันเบ่งแฮง
อันเท่าใดก็อ่า
อ่า เนาะ เนาะ ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ่าทางเพจเพิ่น
ไปคือได้ปะนี่นะ
อ่ามีแต่กลับบัดนี้เนาะ
แม่นกลับบ้าน
อืม
เอาครับเลยเลย
โดยโดยเจ้าสู้ๆได้เด้อ
โดยโดย
อ่าเนาะมาปิดแล้วเนาะอันเดี๋ยวเพิ่นจ่ายค่ายา
เฮ้ยหัว
บิดบิดอยู่บ่ อืม เนาะอ่ะเนาะ อืม เด้อ <laughs> สู้เนาะเอา เด้อยายเด้อ
เออขอบใจหลาย
โดยโดย เออไปเนาะ ไปบ้านนี้พี่น้องกลับแล้ววันนี้เนาะ อ่าใช้เวลามาตรวจประมาณชั่วโมงปลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหูผลตรวจออกมาเลยพี่น้องโอ้ยสะเทือนเลยบาทนี้เนาะ อ่าเอ้ยเพิ่นเป็นมานานแล้วพี่น้องบวกกับ อ่ากินน้ำทั้งไม้ทั้งยางนี่เลยเนาะมันก็หลายสิ่งหลายอย่าง อ่านี่แหละเนาะทั้งบริ อ่าเสียค่ายาค่ายาง อืม เออพาหลานน้อยมาดิยายบัดนี่เนาะ
เออพาลันนอนมาในในเอามาได้นะมันให้นะ
เออ
เอามา
ฟ้าฝนกาตกเลยพี่น้องที่นี่ก็ อ่าตกแท้ตกว่า
ไปว่าเชียงมีแต่เดินทางเลยบัดนี้
ไปเนาะ
กลับบ้านแล้วนะ
นั่นแหละ อ่ามีแต่ไปส่งแล้วก่อนเจ้าก็สิข้ามไปพุ่นเนาะ
แม่สิวน <laughs> วนเลยวนเวียนเลยมานี่ฮะ
แต่ว่าบนได้เนาะมื้อนี้
จะได้แล้วจ้ะ
โดยโดยให้ลืมมันนั่นเด้อ ไม่ได้นี่ได้เนาะ
ไปมีแต่นั้นแล้วไปป้าได้เด้อ
โดยโดยไปเนาะ
โดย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 ขอบใจหลายๆ
อ่า
ข้าวบดีเป็นไดพี่น้องเอ้ย
ดูดีเนาะ
บดีเลยแหละ
มะเร็งระยะสุดท้ายนี่คือ
แม่ สุดแล้ว
สุดละ
ไปไป
ไปเนาะผู้เชียงก็สิลงไปพุ่นแล้วสิคนนั้นกัน
ไปเจอกัน
อืมงั้นจังว่ากันเนาะ
โดยโดยโดย
มาน้ำกัน
อ๋อชิดแห้งดีนี่
คิดบ่
โอ้
<laughs>
เฮ้ยดี ส่งห้องกูได้
อืม นี่จะว่าไปนี่คอยออกก้อนบ่
ยังว่าออกก่อนก็ดี ได้อยู่บ่
หากว่าได้ได้อยู่ดอกเจ้าคอยตรงไปนะ เอาว่าเดี๋ยวโบกให้ อ่ะไปหน่อยเดี๋ยวโบกรถไหนบุรีก่อน มาเลยมาเลย อ่า ใช่ เนาะเอานี่แหละพี่น้องเนาะอ่าคุ้นเคยกันดีพี่น้องอ่าเป็นห้องหมอสากลเนาะอยู่เซโนอ่าห้องหมอลาวเบียดพี่น้อง อ่าล่าสุดนี่ก็พาทั้งพ่อตามาเนาะมาตรวจ อันนี้เพิ่นเอาไปตรวจเพิ่นว่าสิเอาน้ำลอกพี่น้องเอ้ยน้ำในท้องน่ะแต่บ่แม่นเนาะพอออกเจาะออกมาหน่อยนึงแล้วนี่มันมีแต่เลือดพี่น้องเอ้ย อ่าทางแพทย์เพิ่นก็ได้ขอยุติพี่น้องเนาะถ้าเอาเลือดออกแล้วแม่น อาจจะเกิดเสียชีวิต ทางแพทย์เพิ่นก็ได้ขอ อ่า แคนเซิลพี่น้องเนาะบ่ขอรับเพิ่นก็ได้ให้มีแต่ส่งเมื่อบ้านแล้วก็เพิ่นก็บ่อยากให้ไปต่อทางอื่นอีก เพราะมันเป็นมะเร็ง อ่าสุดท้ายพี่น้อง อ่าเลือดเนาะคันสิว่าก็เป็นมะเร็งเลือด เออ เฮ้ยวันนี้พี่น้องเนาะ อ่าช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าห้าโมงปลายๆแล้วพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเพิ่นก็มาแต่เวียกแต่งาน โอ้ นี่แหละเนาะ อืม อ่ะ เฮ้ยพี่น้องเอ๋ยเนาะ พังอีกจังน้อยก่อนฉันเนาะ อ่าพี่น้องออกมาบัดนี้พี่น้องให้เดินทางอ่าไปกินข้าวกินน้ำก่อนบ่เสียงกับพี่น้องเนาะ อ่าพอดีก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยขับรถขับราง ทางบุรีอันน่ะเพิ่นเอายกรถบ่เสียงพับพี่น้องเอ้ย ลืมเบิ่งกินนี่โอ้ยขับรถว่ามองก็บ่เห็นรถข้างหลังอันนี้ป่ะ อืม มาปลดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อมันยังนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะคนกุ้มอยู่นะ อืม ภาษาได้นี่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะนี่ก็โพดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย เออ อ่ะนี่อยู่ อ่าหนองโกมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ทางบดีเพิ่น เอากระจกรถไปเสียงพับเข้ามารถ อ่ามองบ่ใช่คือว่าบ่เห็นรถตามหลังมานี่แท้รถเด้แล่นสวนบั่มบุ่มบั่มอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าที่ได้แท้ดอกกระจกพับเนาะ อ่า เอานี่แหละพี่น้องเนาะก็โอ้จักสิว่าจังไดเนาะก็ในครอบในครัวก็ อ่ามีแต่ว่าทำใจบัดนี้เนาะโอ้มันยังในเฮือนเนาะคือคนกุ้มแท้นี่ อ่า หึ เผาบ่นี่พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้บ่นี่มันคือควันนั่นนี่ อืม อ่ะเนาะบ่แซงสิเข้าไป อ่าบรรทัดก่อนพี่น้องเอ้ยไปซื้อข้าวกำก่อนพอได้กินพอมีแฮงในจักหน่อย อ่ายังบ่ทันได้กินข้าวอยู่เนาะ อ่ากินข้าวตั้งแต่เที่ยงพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ฟ้าฝนตกแฮงก็ได้วิ่ง อ่ารับทั้งสองสาวเพิ่นอยู่โรงเรียนก็มื้อส่งมาบ้านออกมาใหม่ อ่ามาเพิ่งผลตรวจนำนี่แหละเนาะ พอดีก็ผลตรวจก็ออกมานี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเศร้าสดสลดใจพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักสุดเลยแบบนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่า อ่าเฮาเว้าด้วยความเป็นจริงก็มีแต่ว่ารอวันเวลาเท่านั้นเองบัดนี้พี่น้องเนาะ ว่าทางแพทย์หมอเพิ่นนี่ เพิ่นแค่เส้นนะพี่น้องเนาะทางแพทย์เพิ่นบอกมาบอกกินนี่เพิ่นว่าถ้าไปทางอื่นก็ อ่าบ่ต้องไปก็ได้เพิ่นว่ามันคล้ายๆว่าเบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย อ่าทางเพิ่นบ่รับเด้อเนาะ อ่า เอาเนาะเดี๋ยว ไปพี่น้องเอ้ยไปต่อกันเพื่อได้กินข้าวกินน้ำเบิ่งน้ำกันอีกก่อน อ่ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจอเพิ่นเก็บห้านบ่แล้วไปจักอันนี้ โอ้ยเนาะ แห้วแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย มือสิอยากมันบ่ได้กินเนาะ มันมืออยากหั่นนะ เฮ็ดได้ไดอีนี่เนาะ
ได้ยังเลย
ข้าวกำ มีบ่เออคือคือใช่
อาหารก็ได้ยัง
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอา อ่าอดมาแต่ชินูพุ่นเด้นี่ อืมเนาะ อ๋อ โอ้ยมีกินอยู่เนาะ
ยังไม่กินจนไพ่อยากใหม่หมอเด้อ
อืมบ่เป็นหยังเลย
อยากซิอยากซิหอหอมจักหน่อย
โดยโดย
ไพ่ใหม่หมอ
โอ้ยังเขาตรวจอยู่นี่เนาะ เอาจักสองห่อเด้อ
โดยโดย
อืม โอ้ยอยากกินใหม่ดอกเนาะ หอมๆเนาะ อ่ะได้อยู่ดอก
พอได้อยู่ดอกละ
ได้ได้ได้ อ๋อโธ่
ตอนบ่ไปกินเอง
กินแดงเลยกับเสียเมื่อฝากลูกเต้าหั่นแหละ
น่าทำเนาะ
มาคำ เป็นนี่ไดเอ้ยมื้อนี้ฝนตกแห้งบ่อยู่นี่เขตนี่ อืม
เอ้ย ปิดห้านแล้ว พี่ห่านก็เปิดให้
อ่าโธ่วันนี้เนาะ
รถบรรทุก
ยังอันนี้ กูก็เรียกแท้นี่
รถบรรทุก มาได้ซื้อแนวกิน
อื
นั่งท่านี่นั่งบ่ได้มีความสุข
ม เอาไปขายบ่นี่นะ
บ่ซื้อมากินมักเพชรประเด็กเป็นนัว
บ่
ไข่
อ่าโธ่ โดยโดย
เอาดับสัก
อ่าซื้อข้าวกำ
เอออยากเลย
เกือบ <laughs> ห่อละสิบพัน
ปะดังอยากอยู่เนาะ อันนั้น
งบหมดเลย
น้ำพ้นตอนแรกเขาสิพาไปหาหมอแต่ว่าหมอมันเพิ่นเล็งยาเมื่อวานนี่แหละแผลมันก็เริ่มไข้แน่นะ
อ๋อ
แต่ว่ามื้ออื่นสิไปเช็คเบิ่งโรงหมอ ไปเช็คไปเช็คข้างในหั่นนะเพราะว่าเราคนตุ้ยเนาะเขาก็อยากรู้ว่าทางในมันดีบ่นะเนาะ
อัน เสกภายในเนาะเว่ากัน
แม่น
โอ้ยเนาะพี่น้อยจากจังใดอันยา
แต่ว่าแปดแสนเนี่ยแปดแสนห้า เนี่ยเพิ่นกำลังสิมานี่จ่ายเงินให้เพิ่นจังหน่อยนี่แหละ
โดยโดย
บ่แม่นบ่แม่นแต่มื้อเดียวสองมื้อนี่แล้ว
มื้ออื่นบ่สิพาเราไปตรวจอยู่ห้องหมอห้องหมอแขงเพิ่นบ่
แม่น แม่น
ไม่ค่ากำข้าวแต่ปิดร้านเนาะ
อ่า เนาะ อ่าพอดีมาแต่ส่งลูกสาวแล้วก็พ่วงเข้าไปอันอีกเคสหนึงเพิ่นไปตรวจอยู่ห้องหมอหั่นแหละนั่นก็เพิ่นเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อ๋อ
แต่แพทย์บ่ได้รับเลยมีแต่ส่งเมื่อบ้านได้บ่รีนำส่งมาเลย
อันผู้ผู้สิผู้หญิงค่ะบ่
แม่นชื่อ
ชื่อนางค่ะบ่
ชื่อแบบเดียวกันกับทั้งนี่แหละ
โอ้ยว่าให้คอยตกใจไรท้อ
เอาละชื่อคือกันกับเจ้าดีเนาะ
เอาแล้วชื่อนางนี่ได้
เออ
เฮาก็กันนี่เด้อ เฮาก็คือยากเมื่อกี้ให้หน้าจะอยากจะจ้อยเลยป้าต้อง
เออ
บ่แม่นสิ
แพ้ไหมเฮาเด้อ
อืม
มันคำเลยมันสิบูดหาแถมหลายๆโลด
เออให้มัดหัวน่ะก็ได้อ่าดู
อย่ากินกินใหม่นิดนึงนะ อ่า
ห่าน
โอ้ยบ่เป็นหยังแซ่บๆมองจ้ะ กินใหม่ให้ให้เฮาหลายๆโลด ลูกเฮาก็กินเก่งนี่
โดยโดยเอาเนาะกะมื้อจังพาไปตรวจเบิ่งอันนั่นกันเนาะ
ยาเลยปะนางค่ะ โดย
สาวน้ำฝน
เพราะว่า เขาก็อยากพูดนะนะเพราะว่าเพิ่นตุ้ยหั่นน่ะคันว่าดีก็สาธุเลยเนาะโอ้ เถียงกัน
แต่ว่าแผลนี่เพิ่นตั้งแพทย์ที่เพิ่นมาฉีดอยู่เฮือนนี่เพิ่นว่าโอเคอยู่มันบ่เริ่มหายดีขึ้นบ่
แม่นแม่น ดีขึ้นแล้วบ่พอแล้ว
อืม โดยเอาแต่เขากำ
ไปแน่แล้ว เพิ่นว่าไข้แต่ว่าเขาก็อยากอยากฮู้อยากเช็คข้างในนะบ่เที่ยง
โดย เหลือห่อเดียว
ลูกมันอันใครลูกก็ให้มันไปหาแม่มันซะยายเอ้ย
<laughs> เออเลยเอาเนาะ
เออ เฮาอย่างหนึ่งได้ให้พ่อเฮาลืม
อืม
กินแต่ลูกให้พ่อบ่ได้กินบ่ได้นะ
โดยโดย เออมันมันยังอันนี้นะ
ฮะ
ลาบบ่
แม่น ฮะบ่เอาบ่กินบ่ได้ลูกแฮงมึนอยู่
อื มนั่งท้ายบ่นะว่าคือบ่ให้มาลูกมานั่งอยู่นี้
แม่น บ่ระยะปะนาง
จับดีๆเด้อ
บ่ถือกันบ่ถือกัน
ไปบ่เที่ยงมากินข้าวนำกัน
เออไปละพอดีกินชื่อเขาวกั้มนี่ได้กิน อืม
บ่ถือกันก็เลยอันนั้นนะ
โดย
ก็เลยเป็นหนักเลย
ญาติปะนางอันนี้ค่ะ
อืม
มันจำเอ็น
โดยโดย
เอา
อ่า
มันเฮามันเฮาย้ายไปอยู่พุ่นแล้วแบบบ่แม่นเฮาย้ายลูกเฮาไปอยู่นำแล้วเฮาก็เลยเฮ็ดกินอยู่นั่นก็ซื้อปลาแดกไปนัวไปพุ่นื
อ ม
เอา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 ไก่
ไปพี่
เอาไก่ดังขอสิข้ามเลยแต่มันนี้เออ
เออ
ไปพี่เขา
น้อยแต่
เออ
เออพอดีเลยปะนางขาบเลยเลยเอามาไก่ปากปะนาง
เขาก็เลยตั้งให้อยู่เฮ็ดกินอยู่ในนั้น
อืม
แจ้งมากันหนึ่งเขากินอีแม่เราสิตื่นยามใดก็นะให้เราตื่นน่ะนะ
โดยโดย
ได้แล้วของเพิ่น
อ่าเนาะเอาเนาะเขากำ
ตื่นแล้ว
เติมแล้วขอบใจขอบใจเฮ้ย
คือทำเก่า
ได้คือเบาอยู่
<laughs> เออ
ไปกันบ่ใช่เดินทางปลอดภัย
โดยไปซะเนาะเดินทาง
ขอบใจ
เด้อ
ปลอดภัยเด้อ
เลย
คือกัน
อ่าไปคอยมาคอยไปเบิ่งเด้อคนน้อยเด้อ
กันถ้าว่าเป็นได้ก็ทีที่เขาบอกหรอก
โดยโดยอ่ะจังไรก็ยังว่ากัน
เลย
จับนี่เด้อหาเด้อคนน้อยนะ จับแมวแม่นะฮะ
การแม่มันกันลบหมดแล้ว
โดย
ก่อนเด้อก่อนเด้อ
อืม โอ้เนาะโอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพวก อ่าเนาะอันนี้ก็ตามเบิ้งอันนี้กันเนาะทั้งลูกสาวแล้ว อ่าพาเซตติ้งมา อ่ารอแต่ทั้งแผลประสันแต่ว่ามื้ออื่นว่าสิพาไป อ่าโรงหมอใหญ่ไปตรวจเบิ่งภายในว่าแผลนี่มันดีขึ้นบ่ นี่ก็ถ้าแผลข้างในบ่ดีบ่เซานี่ก็ สำคัญได้นี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อันเฮากินไข่บ่ได้เอ้ย เอาแต่นี่แหละ
เอาแต่อันนี้เนาะโดยโดยโดยได้แล้ว
โดยโดย อ่าเท่าไหร่เนาะ
เก้าพัน
อ่ากินข้าวกำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่ได้
กำเขากำอยากอยากสีหอมหอมจักหน่อยเด้อ
อืม โอ้ยหันได้จังคักมันหอมเลยจังแซ่บ
สีหอมหอมจักหน่อย
<laughs> กันบ่หอมนั้นบ่แซ่บ
โดย
เนาะ เห็นทั้งบบุญเพิ่นเข้ามาทางนี้บ่เอ้ย
ที่บ่เห็นภายใดมือนี่จักแล้วเพิ่นสิกาย
ว่า เพิ่นใครเข้าวัดป่าบ่
โดย บ่เห็นเพิ่นแวได้นี่แน่
อืม
จักแล้วเพิ่นสิกายอยู่บ่จักหรอ
อืม อ่าจะเข้าไปวัดป่าเพิ่นเนาะชาวพันธุ์เลยเนาะ
โดยโดยเศร้าพัน
เด้อเด้ออ่ะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อโดยโดยขอบใจอยู่ดีมีแฮงนะโดย
เด้อเด้อเด้อเจ้า เอาเนาะพุ่นละมื้ออื่นสิมากินกระปุ้นน้ำดอกคันว่ามีเวลา
โดยโดย ขอบคุณเด้อโดยโดย กินกับปุ่นเด้อปิ้งไก่เด้อ
<laughs> โดยโดย
โดยโดยเอาขอบใจหลายๆโดยโดยปิดไว้แล้วโดยฝนตกเด้
เนาะปิดบ่แล้วเนาะแต่ละห้านกันเนาะ โอ้ยเนาะ โดยโดยเอาเนาะ
โดยขอบใจ
โดยโดย อ่ามีอยู่ อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้านไปหน่อยห้านข้าวปุ้นเนาะห้านข้าวปุ้นขนมจีน อ่าอยู่วัดพระธาตุยิงหังนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าก่อนจะเข้าไปบ้านโพนซิม อ่า อ่ะวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะสำหรับทางครอบครัวของทาง อ่าไอ้นางเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะก็เฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าน่าจะเกิดเกี่ยวกับเราก็ก่อนหน้าเราก็ไปซื้อยาสมุนไพรแล้วมากินเนาะทำให้ตับเปื่อย อ่าตับเปื่อยแล้วก็ อ่าตับมันเปื่อยมันก็เป็นเลือดพี่น้องเอ้ยมันไปเจ๊ะชี้ออกมาแล้วก็มีแต่เลือดออกมาบ่แม่นน้ำเนาะทางแพทย์หมอเพิ่นได้ขอยุติแคนเซิลบัดนี้เนาะ เอาน่าจะนำตัวทั้ง เอ้ยเพิ่นฮอดบ้านฮอดเพิ่นซ่านได้บัดนี้พี่น้องเนาะ ฮะมีแต่ว่าบ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจพี่น้องเนาะ อ่าลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี